ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้าชี้แจงกรณีขบวนนักศึกษาแห่งชาติจัดปาฐกถาพิเศษในหัวข้อการกำหนดอนาคตของตนเองตามที่ได้มีการจัดงานเปิดตัวขบวนนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมศรีวังสาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีโดยภายในงานได้มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อกำหนดอนาคตของตนเองกับสันติภาพปัตตานีรวมทั้งได้มีการจัดพิมพ์บัตรเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อโซเชียลในประเด็นให้ประชาชนปัตตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกกฎหมายซึ่งได้สร้างความวิตกกังวลและตื่นตระหนกของประชาชนในสังคมในวงกว้างซึ่งจากกรณีดังกล่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้เข้าทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อมูลเชิงลึกอย่างรอบด้านแล้วพบว่าขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเป็นองค์กรเคลื่อนไหวทางการเมืองจัดตั้งขึ้นจากการรวมตัวของนิสิตนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และได้เคลื่อนไหวเรียกร้องในเรื่องของสิทธิในการกำหนดใจของตนเองทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องและต่อมาได้มีการเปลี่ยนชื่อองค์กรเป็นขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 โดยมีนายอิรฟานอุมาเป็นประธานขบวนการนักศึกษาแห่งชาติคนปัจจุบันสำหรับการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่าเป็นการเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติโดยมีนักการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองนักวิชาการรวมทั้งเครือข่ายนักศึกษาเข้าร่วมและสนับสนุนกิจกรรมจำนวนหนึ่งโดยจากการตรวจสอบรายละเอียดของกิจกรรมพบว่ามีหลายประเด็นที่ล่อแหลมหมิ่นเหม่และอาจเข้าข่ายต่อการละเมิดหลักกฎหมายโดยขอยืนยันว่าภาครัฐได้ส่งเสริมและสนับสนุนสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกและแสดงความคิดเห็นทางการเมืองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของปวงชนชาวไทยทุกเชื้อชาติทุกศาสนาโดยไม่เลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบแต่การแสดงออกดังกล่าวจะต้องไม่ไปละเมิดต่อหลักกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนที่ได้กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ได้ระบุไว้ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ทั้งนี้ขอยืนยันว่าการลงประชามติเพื่อแบ่งแยกตัวเป็นเอกราชไม่สามารถกระทำได้เพราะเป็นการละเมิดกฎหมายและบูรพาพแห่งดินแดนและเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐโดยปัจจุบันเจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่ได้กำหนดไว้ตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th